เปิดคำอวยพรนาตาลีถึงน้องอชิอ่านแล้วยิ้มน่ารักสุดๆ ยิ่งโตยิ่งหล่อและน่ารัก โดนใจสาวๆทั่วประเทศอย่างน้องอชิ อชิรวัตติ์ ลูกชายหัวแก้วหัวแหวนของฟลุค เกริกพลกับโบชญาดา ซึ่งในวันนี้เป็นวันเกิดของน้องอชิอายุครบ สิบเก้า ปีแล้ว ทางด้านนาตาลี เจียรวนนท์ก็ได้โพสต์ภาพคู่ในวันวานสุดน่ารัก พร้อมกับคำอวยพรที่อ่านแล้วยิ้มตามระบุว่า Happy nineteen to อชิรวัตร Time does fly จาก หก ขวบถึง สิบเก้า ได้เห็นการเจริญเติบโตจากวันที่เป็นเด็กน้อยจนวันเป็นหนุ่มน้อยเต็มตัวแล้ว บอกได้เลยว่าดีใจที่ได้อยู่ในครอบครัวเดียวกับอชิ ภูมิใจแทนพ่อแม่ของอชิมากและเบบีนาตาชาโชคดีจริงๆ ที่ได้มีพี่ชายที่สวีทน่ารักสุภาพจิตใจดีแบบนี้ ขอให้อชิเป็นคนดี มีความสุขและเป็นที่รักของทุกคนแบบนี้ตลอดไปนะครับ Love you always อชิรวัตร ในขณะที่ทางด้านของแม่โบนั้นก็ได้เข้ามาคอมเมนต์ว่า Thank you for your love ค่ะ แฟนคลับจำนวนมากก็มาร่วมอวยพรวันเกิดให้กับน้องอชิด้วยละค่ะ ยังไงก็ขอร่วมสุขสันต์วันเกิดด้วยนะคะ และเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆ อย่าลืมกดติดตามค่ะ